สวัสดียามเย็นครับ เที่ยวสุดท้ายมั้ง ก็รับชมกันกับ 195 มั้ง เด็ก195หรือเปล่าหรือ175ก็ รับชมกันเต็มอิ่มครับ กับแคท 320 ปีครับ รถมา2คันครับ ดินก็จะหมดแล้วเดี๋ยวผมไปดูข้างหลังครับ รับชมมุมนี้ครับ ดินก็ ต้องตักตะแคงครับเพราะว่ารถยืนไม่ได้ ลงไปข้างล่างดีกว่าไหมลงไปยืนข้างล่างมันจะเห็นชัด มารับชมกันตรงนี้แหละครับ เห็นชัดๆขากล้องไม่ได้มาครับมือจับอย่างเดียว เพราะว่าผมนึกว่าเลิกงานแล้วดิ ยังไม่เลิกครับพี่น้อง น่าจะ6 โมงแล้วครับวันนี้เอาให้เสร็จ เสร็จไหมเนาะแบบนี้ครับ คันละกี่เที่ยวยังไม่รู้เลย ดินแข็งครับข้างล่าง ต้อง ค่อยๆขุดครับ อ้าวมา3 คันแล้วรถ ไปหาคนขับโคครับรับชมมุมบนครับ กับ รถ4 คันครับพี่น้องครับ จะเสร็จหรือเปล่าครับงานเนี้ย รถน่าจะไปพร้อมกันครับ ดินเป็น ดินทรายครับ ดินทรายเหนียว รถ4 คันไม่มีลั่นสักคันครับท่อมันไม่ดังดังไม่ได้เดี๋ยวผิดกฎหมายเนาะ ก็ไม่ต้องลั่นครับขอแค่ว่าใจรักพอ เดี๋ยวทำคันกั้นก่อนเดี๋ยวรถตกครับ195ครับรถพระ เดี๋ยวเราไปถามว่าได้กี่เที่ยว จะเช็คงานว่ามันเสร็จไหมวันนี้ กี่เที่ยว ได้กี่เที่ยว ฮะ12ไม่เสร็จแล้วมั้งวันเนี้ย12ครับพี่น้อง นับว่าใส่กี่ตักครับ2ตัก ตะแนงข้างไม่ถอดใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวบอกลูกพี่เราก่อน ตะแนงข้างไม่ยอมถอดใช่ไหมฮะ จะจัดให้เลย ตักเต็มอุ้งครับ ใส่เยอะใส่เยอะใส่เยอะ บอกลูกพี่ใส่เยอะครับ ว่าระแนงข้างไม่ยอมถอดครับ ใส่ให้เต็มกล่องไปเลย อยากใส่แนงข้างเดี๋ยวจัดให้ จัดไปอีกครับออกตัวได้แล้วนะแต่จะจัดให้อีกครับ พอใจของผมอะเนาะ หยอกเล่นครับ ปิดท้ายครับก็เที่ยวท้ายครับใส่ไปเยอะๆ ไม่ใช่หรอกลูกพี่เอาไว้ใส่ถึงข้างหน้าครับ ฟูโซ่ครับ แล้วลงไปคุยกับคนขับ ได้กี่เที่ยวไม่เยอะกว่าเขาอ่ะ ได้กี่เที่ยว มันไม่ได้กินข้าวเที่ยงเหรอ16ครับ16เที่ยวไม่รู้ว่าได้ทำไมได้เยอะจัง ความสามารถส่วนตัวครับจะขับรถเร็วหรือว่า อะไรก็ แล้วแต่ครับ ได้เที่ยวเยอะมากครับ16เที่ยวคนอื่นเขาได้12 13ครับ โหลดครับดูควันไหม ทีนี้ระแคง ระแนงข้างไม่ได้ใส่ครับ เดี๋ยวเบาๆพอเดี๋ยวมันจะร่วง ทั้งหมดครับ ได้ รอบเร็วครับ เรามาดูว่าลูกพี่เขาจอดยังจอดแล้วครับเอ้ยยัง อ้าวเลิกแล้วครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปกับแคทอีกแล้วเริ่มกดติดตามกด subscribe กับหกล้อตีนดงสายลั่นนะครับคลิปนี้ก็ลากันแล้วครับสวัสดีครับ